แม่ง น้ำตาซึมไอ้สัส
มันเป็นเรื่องของยุคสมัย ยุคมีดกับยุคปืน
กำลังกินข้าวเลยแม่งมาอันนี้เนาะ ย้อนหลังกูแม่งเหนื่อยชิบหาย นั่งเสียงผมอันนี้นะมันอันนี้เลย พูดน้ำเสียงกลางแม่งติ๋มติ๋มหน่อยเหี้ยแม่งเหนื่อยใจแล้วเหี้ย มันบ่นโซเชียลให้มีสีสันจุดอ่อนเลยเหี้ย ท้อใจเหมือนกัน กินนิชินไปสองบ่นอาหารก็บ่นไปเหอะเหี้ยมันก็ ธรรมดา พอซื้อได้แต่มันอุดง่ายตอนนั้นมันท้อใจแล้วมันคิดตกต่ำนี่เหี้ย หนักเหมือนกูก็มีฐานะอยู่แล้วตกต่ำมึงคนจนไม่มีฐานะสีสันชีวิตไว้เหี้ย ไปดูเว็บเถื่อนแม่งเขามาลงแม่งก็กลัวลิขสิทธิ์แม่งได้ยอดวิวได้หนำใจเลยเหี้ย แต่เรื่องทุนได้นะมัน เหมือนไม่มีอะไรเสียแล้วเขามาทำอดิเรกอย่างเงี้ยนะ ถ้าเขาทำงานอีกแม่งก็สีสันคนธรรมดาไว้เงินเดือน เกินพันไหมเกินหมื่นไหมเกินหมื่นห้าไหมกี่หมื่นยังไงเลือกได้หมดเลยเหี้ย อย่าอ้างแม่งเหมือน เกต โรงเรียน จี ที โอ แม่งวัยครูแม่งงานไม่หายากอ้างหายากไปคุยกับเพื่อนแล้วกูก็หายาก แถวบ้านก็มีนะวุฒิการศึกษาไม่มีแม่งก็ทนอยู่กับครอบครัวแม่งอบอวบอย่างนี้นะเหี้ยโคตร ที่เห็นแก่ตัวเลยเหี้ยบ่นท้อใจอย่างเงี้ย
เราแล้วแต่นายนะจอร์จ
มาดูหนังนักเลงกูก็ให้มันคิดบวกเฉยๆนะเหี้ย
เราก็อยากให้
มิ่งมันอะ
สนใจแล้วเหรอ
คิดบวกแม่งกูจะไม่ได้ไปเรียนแบบหรออย่างเงี้ยเสียงหายตีมันแล้ว
เราตกลงกับเฮียหลองแล้วจะไม่มีการขูด
เออมันว่างนะเหี้ยหาสีสันคิดเหี้ยอะไรมากไอ้สัตว์เอ้ย
เราจะเก็บเฉพาะคนที่เต็มใจ
บ่นกลางแล้วมาเก๊กหล่อนั่นไอ้สัตว์น้ำเสียงนี่เหี้ย
ส่วนคนหาเช้ากินค่ำ
เนี่ยหาเช้ากินค่ำมาแล้วเนี่ย
ถูกกดขี่และเอาเปรียบ
เนี่ย
โดยเฉพาะ จะไม่เคยเขียวต่อตลาดหิน
สะท้อนสังคมแม่ง กูไปเกิดเหมือนเขาแล้วเหนื่อยใจเหมือนกันนั่นไอ้เหี้ย
ว่าถ้าใครมาไถ จะต้องให้
เหมือนหนังให้มาสอนกูแม่งตอนว่างมันไอ้เหี้ย การมันนังอาชญากรรมต่อยตีกันนักเลงแม่งขู่กันไอ้เหี้ย
ห้ามใครหน้าไหนจ่ายสวยให้เจ๊ง
พอไอ้เหี้ยขี้เกียจเลย
เพราะตึกเจ็ดชั้นแห่งนี้ อยู่ในการ
เพลินเหมือนกันนะไอ้เหี้ยกูไม่ได้อ่านบ่อยเนี่ย
แม่ นายก็รู้ว่าปกติ คุณไถเงินจากคนพวกนี้ เป็นพวกของเฮงแซงปังตอ